สวัสดีครับ มาพบกับ Siam Luthiers TV เช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง Pickup Humbucking นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการวัดหาขาการวัดดีเสียรวมไปถึงการวัดความแรงของตัว Pickup ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการทำงานของ Pickup ประเภท Humbucking กันก่อนนะครับผมอันนี้ก็เป็นหน้าตาของ Pickup Humbucking นะครับในเรื่องของการทำงานของ Pickup Humbucking เนี่ยโดยเริ่มแรกเนี่ยเขาตั้งใจที่จะออกแบบ Pickup Humbucking ตัวนี้มาเพื่อกำจัดจุดอ่อนของ Pickup Single Coil นะครับก็คือในเรื่องของ hum นะครับนั่นเป็นที่มาของชื่อนะฮะ Humbucking มันก็ย่อมาจาก hum แล้วก็ blocking นะครับรวมกันเป็น Humbucking ก็แปลว่า Pickup ที่มันตัดเสียง hum ออกนะครับผมหลักการทำงานของมันเนี่ยนะฮะก็คือว่าเขาจะมีบ็อบบินอยู่ สอง อันถ้าใครดูวิดีโอเรื่อง Single Coil คราวที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า Pickup Single Coil เนี่ยจะมีบ็อบบินตัวเดียวนะครับแต่ตัวนี้จะมีบ็อบบินอยู่ สอง ตัวนะครับแล้วก็ หนึ่ง ตัวก็จะเป็นขดลวดทองแดง หนึ่ง ขดเท่ากับ Pickup Humbucking เนี่ยจะมีขดลวดทองแดงอยู่ สอง ขดนะครับแล้วเขาก็จะใช้แม่เหล็กร่วมกันนะครับเป็นแม่เหล็กแท่งยาวๆนะครับจะฝังอยู่ในนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปหน้าตาแท่งแม่เหล็กให้ดูนะครับมันจะฝังอยู่ข้างใต้นี้นะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าขดลวดทั้งสองขดเนี่ยมันจะกลับทางกันหมายถึงว่าทำให้สัญญาณที่มันออกมาเนี่ยมันกลับทางกันแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัว hum เสียง hum จากคลื่นรบกวนเนี่ยมันจะเหนี่ยวนำทั้งสองขดเนี่ยเหมือนกันนะครับหมายถึงว่าสัญญาณมันเข้าไปเหนี่ยวนำขดลวดทั้งสองขดเนี่ยเหมือนกันแต่ตัวสัญญาณกีตาร์ที่มันออกไปจริงๆอ่ะมันกลับทางกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันเอามารวมกันมันก็ทำให้ไอสิ่งที่มันเหมือนกันเนี่ยมันหักล้างกันออกไปนะครับรวมไปถึงสัญญาณกีตาร์บางส่วนด้วยนะฮะที่มันไปเกิดขึ้นในคอยเนี่ยแล้วก็มันมีลักษณะที่มันเหมือนกันมันก็จะถูกหักล้างออกไปด้วยทำให้มันเกิดเสียงที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเสียง Pickup Humbucking ขึ้นมานะครับนอกจากตัดเสียง hum แล้วมันก็ยังสร้างเอกลักษณ์ของเสียงขึ้นมาด้วยฮะนั่นก็คือที่มาของตัว Pickup Humbucking นะครับผมจริงๆแล้ว Pickup Humbucking เนี่ยนะครับมันยังแบ่งออกหลักๆเป็น สอง ความกว้างนะครับคำว่าความความกว้างก็คือระหว่างเส้นผ่านศูนย์กลางของหมุดตัวที่ หนึ่ง กับหมุดตัวที่หกเนี่ยจะแบ่งหลักๆได้อีก สอง ความกว้างเหตุผลก็คืออใน Pickup Humbucking ที่ออกแบบมาให้ใช้กับกีตาร์ Gibson เนี่ยนะฮะกีตาร์ Gibson เนี่ยเขาจะใช้ความกว้าง saddle อยู่ที่ สิบจุดห้า มิลลิเมตรนะครับผมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย Pickup Humbucking ที่เอาไปใส่กีตาร์แบบ Fender อย่างเงี้ย Fender สมัยก่อนเนี่ยจะมีความกว้าง saddle จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม ทำให้มันเกิดปัญหาคือตัวสายมันอยู่ไม่ตรงกึ่งกลางหมุดนะครับเขาก็เลยจำเป็นจะต้องปรับความกว้างตัวหมุดใหม่นะครับทำให้มัน match กับสายที่มันกว้างไม่เท่ากันนะครับแต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่ากีตาร์ที่เป็นทรง Strat เองเนี่ยมันก็เริ่มจะมีหลากหลายความกว้างแล้วนะครับผมว่าวิธีการที่ชัวร์ที่สุดก็คือเราเอาไม้บรรทัดเนี่ยวัดความกว้างของสายนะครับก็คือวัดระหว่างสายหนึ่งกับสายหกเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่แล้วก็ซื้อปิกอัพให้มันใกล้เคียงกับความกว้างของสายบนกีตาร์ของเราที่เราจะซื้อไปเปลี่ยนนะนั่นก็จะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับในการเลือกว่าจะใช้ปิกอัพความกว้างเท่าไหร่นะครับในเรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของสายปิกอัพนะครับจะเห็นว่า Pickup เนี่ยบางทีเราจะเห็น Pickup Humbucking ที่มี สอง สายนะครับหรือว่ามี สาม สายแล้วก็หรือมี ห้า สายแบบนี้อ่าอย่างอันนี้มี ห้า สายนะครับถามว่าแต่ละแบบเนี่ยมันต่างกันยังไง ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย Pickup เนี่ยมันมี ห้า สายทุกตัวนะครับผมเพียงแต่ว่าตัวที่มันต่อออกมาเป็น สอง สายเนี่ยเขามีการต่ออยู่ข้างในวงจร หมายถึงว่าต่ออยู่ข้างในตัวของมัน แล้วโผล่เอาสายออกมาแค่ สอง เส้นนะครับแต่ว่าอย่างของ Gotoh เองเนี่ยเขาเอาสายออกมาให้ทั้งหมดเลย ห้า เส้น เหตุผลก็คือว่ามันจะสามารถทำให้เราต่อวงจรได้หลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมก็ใครอยากจะทำความเข้าใจในเรื่องของการต่อวงจรของ Pickup Humbucking เนี่ยผมเคยทำวิดีโอไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวจะวางเป็นวิดีโอแนะนำไว้ให้นะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูตัวนั้นได้นะครับต่อไปนะครับวิธีการที่เราจะดูว่าสายไหนเป็นสายไหน แล้วก็การต่อเนี่ยจะต้องต่อยังไงนะครับอันนี้ผมแนะนำว่าให้เริ่มจากดูก่อนว่า Pickup มันเป็นยี่ห้ออะไร แล้วก็ไปหาข้อมูลจากผู้ผลิตจะแน่นอนที่สุดนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันมีหลายเส้นนะครับ Pickup Humbucking มันไม่ง่ายเหมือน single coil นะการหาดูเนี่ยมันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับเบื้องต้นให้ไปย้อนหาก่อนว่าผู้ผลิตเขาแนะนำว่ายังไง แต่ถ้า Pickup เนี่ยมันไม่สามารถหาที่มาที่ไปได้ อาจจะเป็น Pickup ที่ติดกีตาร์มาอะไรเงี้ยตรงนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องวัดนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มวัดดูกันเลยครับผมเราก็ต้องย้อนกลับไปนะฮะอย่างที่บอกว่า Pickup Humbucking เนี่ยมันมีทั้งหมดด้วยกันสองคอยนะครับเพราะฉะนั้นสองคอยเนี่ยมันก็จะต้องมีสายออกมาทั้งหมดสี่เส้นนะครับแล้วถามว่าสายเส้นที่ห้าคืออะไรนะฮะสายเส้นที่ห้านั้นมันก็คือสาย ground ที่เขาต่อมาจากฐานอยู่ด้านในเนี่ยนะครับก็เป็นสาย ground ไปนะครับทีนี้การหาขาเนี่ยเราจะต้องทำการหาคู่ของมันนะครับคู่ของคอยที่หนึ่งนะครับกับคู่ของคอยที่สองนะเราก็จะต้องมาวัดไล่นะครับวิธีการวัดเนี่ยก็จะคล้ายๆกับคราวที่แล้วเลยนะครับที่เราวัด Pickup Single Coil นะอาจจะตั้งย่านวัดไปที่คูณหนึ่งก็ได้นะครับแล้วเราก็เริ่มหาวัดหาขากันนะครับผมอ่าสมมุติตัวนี้นะครับเราไม่มีข้อมูลเลยว่าขาไหนเป็นขาไหนก็ให้ไล่คู่นะครับไล่ไปเลยนะครับอ่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มไล่ขานะครับผมวิธีการก็คือเราก็จับเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็ไล่วัดเอาเลยนะครับผมสมมุติว่าเราไม่รู้เลยเราไม่มีข้อมูลเลยว่าสายไหนเป็นสายไหนนะครับอ่าโอเคนี่ขึ้นแล้วแสดงว่าขาวกับดำเนี่ยก็คือหนึ่งคู่นะครับ อืม โอเค ต่อไปหาอีกคู่หนึ่งนะครับก็คือ มันก็ทีนี้มันก็จะต้องเป็นแดงกับเขียวแล้วนะครับทีนี้เราก็ต้องมาวัดดูว่า มันปกติอยู่ไหมมันขาดไหมนะเพราะนั้นแดงกับเขียวต้องขึ้นนะครับ อ่าโอเค อย่างนี้ก็เราก็บอกได้แล้วว่าคู่ปิกอัพของเราหนึ่งคู่ก็คือสีดำกับสีขาว อีกคู่หนึ่งก็คือแดงกับเขียวนะครับ ก็จะแบ่งเป็นแบบนี้นะฮะหลังจากที่เราเรารู้แล้วนะครับว่าคู่ไหนเป็นคู่ไหนเนี่ยการใช้งาน Pickup Humbucking แบบดั้งเดิมแบบปกติเลยก็คือเป็นการเอาไอ้ขดลวดสองขดลวดเนี่ยมาต่ออนุกรมกันนะครับการต่ออนุกรมกันก็คือการรวบขาคู่ใดคู่หนึ่งของมันนะไว้แล้วก็เอาปลายอีกสองข้างที่เหลือเนี่ยไปต่อในวงจรนะต่อเข้าสวิตช์หรือต่อเข้าอะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องใช้คู่ไหนในการรวบนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเราไม่มีข้อมูลจากผู้ผลิต ที่เขาแนะนำมาเนี่ยมันค่อนข้างยากที่ที่มันจะรู้แล้วก็ยากที่มันจะหานะครับ เพราะนั้นเราอาจจะใช้การทดลองเอานะครับ ก็คือเราอาจจะรวบคู่ไหนสักคู่หนึ่งนะครับรวบไปแล้วก็ไปทดลองต่อเอาในวงจร ถ้าต่อไปแล้วเสียงมันไม่ตัดเสียงจี่นะครับ ต่อไปแล้วเสียงบาง ก็แสดงว่าคู่นั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้อง เราก็อาจจะลองสลับมาใช้อีกคู่หนึ่งแทนนะฮะเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะค่อนข้างยากนิดนึงถ้าเราไม่มีข้อมูลจากผู้ผลิตนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องการวัดความแรงของ Pickup นะครับผมก็อันนี้ก็จะเหมือนกับ Single Coil คราวที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เคยดูวิดีโอที่ผมทำการวัด Pickup Single Coil เนี่ยแนะนำให้ย้อนกลับไปดูก่อนครับ เพราะความรู้ตรงนี้นี่สามารถใช้กับตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็สามารถที่จะดูค่า ดี ซี อาร์ ของตัวคอยได้เช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือว่า Pickup Humbucking โดยทั่วไปเขาจะเอามันมาต่ออนุกรมกันนะครับ ก็คือเอาคอยสองคอยมาต่ออนุกรมกันดังนั้นเนี่ยค่า ดี ซี อาร์ มันก็จะเป็นการบวกกันของคอยระหว่าง สอง ตัวนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยค่า ดี ซี อาร์ ของ Pickup Humbucking เนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะกว่า Pickup Single Coil พอสมควรนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้จะได้ค่าออกมาเท่าไหร่นะครับผมอ่าตัวนี้ค่าเราได้อยู่ประมาณราวๆสัก แปด เค นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว เอช บี Classic B อ่ะก็จะเป็นตัวที่ความแรงน้อยนะครับของซีรีส์ที่เป็น Humbucking ของโกโตะนะครับ ตัวนี้จะมีความแรงน้อยที่สุด ต่อมานะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัว เอช บี เอช บี Distortion นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่า ดี ซี อาร์ เขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้อยู่ราวๆสัก สิบสามจุดห้า เค นะครับ โอ้ ค่อนข้างแรงเลยเลยทีเดียวนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยตัวแม่เหล็กของเขาเนี่ยอย่างที่เราบอกไปคราวที่แล้วว่าถ้าเราจะวัดเทียบกันแบบนี้ตรงๆ แม่เหล็กมันจะต้องแบบเป็นประเภทเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้แม่เหล็กเป็นคนละประเภทนะตัวนี้เป็นเซรามิก ตัวนี้เป็นแม่เหล็ก Alnico นะครับ ซึ่งแม่เหล็กของตัวนี้ก็จะแรงกว่าตัวนี้อีก เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เราสามารถสามารถสรุปได้เลยว่าปิกอัพตัวนี้มีค่อนข้างจะมีความแรงมากกว่า ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับอ่าแล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าความแรงตัวนี้ต่างกันจริงๆ เราก็มาเช็คด้วยด้วย แอล ซี อาร์ meter อีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่ากันอ่าตัว เอช บี Distortion โอ้ได้ สิบเก้า เลยนะครับ เกือบเต็มสเกล <laughs> เกือบจะวัดไม่ได้นะ ตัวนี้วัดได้แค่ ยี่สิบ เฮนรี่นะครับผมก็ค่อนข้างจะแรงมากเลยทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว เอช บี Classic กันบ้างตัวที่เบาที่สุดนะครับผมอ่าตัวนี้อยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นะครับโอ้ก็น้อยกว่าพอสมควรเลยนะครับผมก็เป็นการ confirm ครับว่าตัว เอช บี Distortion มีความแรงมากกว่า เอช บี Classic แน่นอนนะครับผมก็น่าจะครบถ้วนแล้วครับสำหรับการตรวจสอบ Pickup Humbucking ก็ขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม